สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะเฮาอยู่กันที่ตลาดทุ่งนาทองพี่น้องค่ะอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องกาฬสินธุ์ดินซ้ำน้ำซุมเขื่อนลำปาวผู้บ่าวที่ได้มาเยือนวู้พี่น้องค่ะมื้อนี้สิพามาเบิงรู้จักกับเถ้าแก่กี้กว่าจะเป็น ซี อี โอ เถ้าแก่กี้โรงงานผลิตน้ำปลาร้าอันดับหนึ่งของประเทศไทยเป็นอย่างไรพี่น้องค่ะเฮาสิไปบุกเบิงว่า กว่าจะมาเป็น ซี อี โอ นะเฮ็ดจังไดแน่พี่น้องคะเริ่มต้นจากการเป็นลูกแม่ค้าเริ่มต้นจากการค้าขายในตลาดนี่แหละพี่น้องคะนี่คือจุดเริ่มต้นพี่น้องคะเฮาก็จะไปหูจักเถ้าแก่กี้กันนะครับพี่น้องคะเฮาไปตามกันเลยจ้า วันนี้ได้ยินข่าวว่าเถ้าแก่กี้ขายอยู่ที่หมากพลูนะคะ อยู่ตลาดทุ่งนาทองนี่แหละค่ะพี่น้องคะเราไปกันเลยจ้า พี่น้องขากระซิบแบบว่า อุ้ยกองเข่าบูมเบิงเนี่ย เออกองเข่าก็งามว่ะ เดี๋ยวออกมาซื้อกองเข่าน้ำเพลินได้ด้วยเนี่ยกองเข่าแบบเนี้ย พี่กี้สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีแจ๊คมาได้ไง
งงมาก เอาได้ยินข่าวว่าตามหาเนาะบอได้ยูเนี่ยเอาพี่น้องค่ะ
<laughs> โอ้ย
นี่ครับเป็นอีกหนึ่งธุรกิจนะคะพี่น้องค่ะธุรกิจดั้งเดิม
ใช
ธุร่กิจที่แบบว่ากว่าจะมาเป็นเถ้าแก่กี้มือนี้พี่น้องค่ะพี่กี้ดิยูนี่เขาขายอีกอย่างแน่
แล้วก็จะเป็นเป็นร้านหมากร้านพล
หมากพู
อ่า
หมากมีสีเสียด มีปูน
ถูกถูกมีแก่นคูน
อันนี้เป็นธุรกิจดั้งเดิม ดั้งเดิมเลยป่ะพี่กี้
ตั้งแต่สมัย
เออ
แรกๆก่อนก่อนที่จะทำโรงงานปลาร้า
แรกแรก ก่อนที่ทำโรงงานปลาร้าพี่น้องค่ะ
ใช
นี่จะเป็นคนแรกที่ได้มาสัมภาษณ์ธุรกิจดั้งเดิมที่
่ ใช่
ไม่มีใครจะมาล้วงลึกว่าก่อนจะมาเป็น ซี อี โอ เนี่ย
เออ
เราเริ่มอะไรมาก่อนพี่กี้เออเออ
ปกติปกติอ่ะก็คือคนเขาก็จะไปที่โรงงานเลยแต่จะไม่ได้มาที่นี่เขาเรียกว่า behind the scene มากๆและที่เนี่ยจะเก็บไว้ให้เป็นเฉพาะเทปพิเศษของเจ๊ต๊อกแต๊กเลย
โรงงานอย่างเดียวอ่าเออ เอองงมาก เออ งงมาก
คือต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าแต่ก่อนเนี่ยร้านตรงเนี้ยเราเราขายมาก่อนที่เราจะทำโรงงานแล้วอยู่ที่เนี่ยเป็นเป็นสิบสิบปีเลยสมัยแต่ก่อนอ่ะต้องตื่นแต่เช้าตั้งแต่ตีสี่เลยอ่ะที่ที่จะมาที่แหละใช
เออ ค่ะ ข้าว อ๋อ อ่าฮะ มาขายตลาด เรีย่กว่าแทบผูกพันกับตลาดก็ว่าได้เนาะพี่กี้เกิดมาสั้นๆ
ถูก
กว่าจะเป็นลูกเรากว่าจะเป็นคนแบบ ซี อี โอ เราคือลูกแม่ค้า ฉะนั้นแล้วคนที่ขายเก่งจริง
ถูก
ๆ ก็หลัก ๆ เลย คือลูกแม่ค้า ฉันบอกก่อนเลย
ก็มาจากตลาดนี่แหละ
มาจากตลาดนี่แหละเนี่ยค่ะ
ถูกเออ
ทุกคนค่ะสมัยนั้นขายดีไหมพี่กี้ สมัยเมื่อสิบปี
ขายดี
ขายดี
ขายดีใช่เพราะว่า
เออ
คือหมากพลูอ่ะต้องบอกงี้ว่าเอ้ยสมัยสมัยนี้เขายังเคี้ยวหมากพลูอยู่หรือเปล่าแต่จังหวัดกาฬสินธุ์อะคนเคี้ยวหมากเคี้ยวพลูเยอะ
อืม อืมอืม ใช่
คือเราก็เป็นร้านขายหมากขายพลูที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดนะเพราะใครจะมาซื้อไปเคี้ยวก็มาก็จะมาเอาที่นี่แต่ถ้าใครจะซื้อรับไปขายเขาก็จะมาเอาที่นี่
อืม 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 อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเราเลยต้องเราเลยสมัยแต่ก่อนเราต้องเปิดตั้งแต่ตีสี่
ใช่ใช่ตีสี่ใช่ตีสองตีสามมาจังหวัดของมันบ้านบ้านอุบลบ้านแต๊กเนี่ยก็เปิดตั้งแต่ตีสองแล้วก็ไปขาย่แตงขายถั่วนี่คือตลาดขายส่งนะคะทุกคนค่ะ
ต้องเปิดแต่เช้าเลย ใช ใช่ เหมือนต๊อกแต๊กไปซื้อของแต่เช้าแหละแล้วไปขายเออ
ใช่ตีสองตีสามเนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศจะเป็นแบบนั้นแรกๆเป็นไงบ้างชอบไหม เออ อ่ะคุณแม่คุณแม่ยายไรแม่พี่กี้ฝึกอะไรดีกว่าอ่ะฝึกอะไรตอนนั้นฝึกอะไรให้เรา
เออ คือเราเกิดมาเนี่ยเราลืมตาเราก็อยู่ที่ตลาดอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
เออ ตลาดเออผูกพัน
เราก็เลยไม่ ไม่ได้รู้สึกอาย หรือไม่ได้รู้สึกแปลกว่า
เออ
เฮ้ย ทำไมเราต้องมาอยู่ที่ตลาด เพราะเราก็เกิดมาที่ตลาดเออ
ลูกแม่ค้าทุกคนจะรู้สึกดีใจที่ฉันได้จับเงินทุกวัน
ถูก
อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ที่ลูกแม่ค้าเป็นอยู่
เออ ใช่ใช่
คือ ได้ขายของและจับเงินทุกวัน
เออจริง
อันนี้คือสิ่งที่เราชอบ
จริง
แล้วก็จะแบบทุกทุกบ้านเป็นอย่างนี้ไหมอ่ะเหมือนบ้านแต่ก็จะปลูกฝังให้เราออมเงินเก็บเงิน
อืม โอ๊ย วันไหนแบบได้แบงค์ ยี่สิบ เยอะ ๆ นี่มันเลิศมันปังนะ
เออ เออ
จริง
ยายไรจ้างเท่าไหร่วันนั้นถามก่อน
ตอนนั้นเหรอ
เออเออได้ค่าจ้างเท่าไหร่
ก็ยังไม่ได้ค่าจ้างนะ
ยังไม่ได้ค่าจ้างอ่า
ใช่ หลัง ๆ มาก็คือแกก็ถึงจะยกกิจการให้เออ
อ๋อ ทุกคนไม่ได้จ้างค่าจ้างอย่างเดียวจะยกกิจการให้เลยแล้วตอนนั้นรู้สึกชอบไหมถามจริงๆก่อนพี่กี้
ใช่ ก็ถามว่าชอบขนาดนั้นไหม
อ่าอ่าอ่า
ก็ไม่ได้ชอบแต่ก็ไม่ได้รู้สึกแบบแย่
ไม่ได้ชอบ
หรือไม่ได้รู้สึกอะไร เราเรารู้สึกเป็นเรื่องปกติที่เราจะต้องมาทำ
อ่าอ่าอ่า
มัน มันเรียกว่าเหมือนเป็น
อืม
หนึ่ง สัมมาอาชีพที่เป็นปกติทั่วไป
ใช่ แล้วก็คิดไหมว่าเนี่ยนั่นคือสิ่งที่พ่อแม่เราปลูกฝังจนมาทำให้เราเป็น ซี อี โอ ขนาดนี้เออ
แต่ตอนนั้นนะ แต่ต
อืม อ่าได้ได้ได้
อ้าว ขายเลย <chuckles>
ขายเลยอ่าเท่าไหร่นะจักบาทนะ
เอามาขายของกันเร็ว
สิบบาทมาลูกมาขายมาขายจักไหนแต่จักหน่วยละเนี่ยเออฮะ
<chuckles> ขายยังไง
จักบาทฮะ
แปด แปดลูก ยี่สิบ
แปดลูกยี่สิบเออ
เอาจักบาทพ่อ
ปูนขาวน้ำอ่ะสิบบาทอ่า
อ้าว
เออเราขายจริงเลยนะคะนี่บรรยากาศสดๆหน้าร้านเลยหมากเขียวแสบนะพ่อเนาะเออขอบคุณได้หลายเด้อพ่อขอบคุณจ้าอ่าลูกอาโอจ้าเขียวแสบๆแล้วหมากร้านนี่ขายแสบขึ้นอย่างนี้ตัวเออขอบคุณได้หลายจ้านี่ก็จะเป็นบรรยากาศหน้าร้านเนาะเออบรรยากาศจริงๆนะทุกคนขายตอนเราถ่ายทำอ่ะหลังจากนั้นมามาเมาส์ต่อพี่กี้แล้วเราก็เราบริหารจัดการยังไงหลังจากที่เราได้ได้ให้เราแบบอ่ะคุณแม่คุณแม่ยกกิจการให้เราบริหาร
ใช่ บรรยากาศจริงๆเลยถูก เออ เราก็ค่อย ๆเก็บเงินเก็บทองนะแต๊ก
อืม อ่าอ่าเออเออ
ถามว่าได้เงินเข้ามาทุกวัน แต่มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น
เออ ใช
แต่เราอาศัยคือ
่
อ่า เก็บ ห้า เก็บ สิบ เก็บ ห้าเก็บสิบแต่ตอนนั้นก็รู้สึกว่า
อืมใช่
เอ๊ะ ทำไมฉัน บางทีมันก็คิดนะว่า เฮ้ย ทำไมเราต้อง
เออ
เราต้องมาทำเป็นพ่อค้าอยู่ที่ตลาดสด
อ่าอืม
แต่พอวันหนึ่งเราได้ขยายกิจการ ได้ขยายธุรกิจ
อืม อืม
เรื่องพวกเนี้ยมันได้เอาไปใช้หมดเลย
และก็อีกอย่างหนึ่งมาปังช่วงองค์จตุรคามพี่กี้เคยเล่าเออ
อืม ใช่ อันนี้จะบอกว่า
อยากให้เล่าให้ เอฟ ซี ให้ฟังหน่อย
มีคำหมากไหม มีคำหมากไหม เอามาดูหน่อยเออ
เอ อ ช่วงนั้นเออ
ทีนี้ ช่วงนั้นจตุคามรามเทพ
อ๋อ
กำลังดังเมื่อประมาณ สิบ สิบ กว่าปีที่แล้วนะลูกเนาะ
อ่าอ่าอ่าใช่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 
แล้วก็เริ่มกำเนิดธุรกิจใหม่ขึ้นมา นั่นคือธุรกิจคำหมาก
อืม คำมาอืม
ที่เป็นธุรกิจที่เอาหมากพลูเนี่ยเอาไปแพ็กใส่ลังโฟม
เป็นแพ็ค เหมือนวันพระไหมเหมือนที่เป็นวันพระเอ่
ใช ใช่ๆ
อ ธุรกิจหมากพลูทุกคนค่ะ
เออ แล้วเราเป็นเจ้าแรกของจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ทำอย่างงี้
อืม
นี่ไง ๆ ๆหน้าตาก็จะเป็นอย่างงี้
อ๋อทุกคนค่ะเนี่ย
เออ
เป็นเจ้าแรกของจังหวัดและขายส่งทั่วภาคอีสานงงมากมีแบรนด์ด้วยจ้ะ
เออ มีแบรนด์ด้วยนะ
นี่คือจุดต้นกำเนิด ตอนนั้นคิดไหมฉันมาถูกทางละเออ
ก็ไม่รู้แหละ
<laughs> ก็ยังไม่รู้อีกใช่ไหม
มันก็ได้เงินก็ทำไปแหละเอออารมณ์ประมาณนั้น
เออมันก็ได้เงินทำก่อนเอออารมณ์ประมาณแบบนั้นเออ
แต่ก่อนเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะร่ำจะรวยอะไรขนาดนั้น
ใช่ใช่
ใช่ คือขาย
เออ
ขายได้เท่านี้วันละ วัน วันละ ห้าร้อย เจ็ดร้อย เนี่ยเราก็ดีใจแล้ว
หนึ่งปีเป็นไงบ้างของช่วงนั้นที่ทำหมากพลูขององค์จตุรคามตอนนั้นที่มันมันปังอ่ะพี่กี้
มันก็บูมนะ
บูมมากตอนนั้นใช่สิบกว่าปีที่แล้วอะค่ะอืม
มันทำ ใช่ คือคือคำหมากเนี่ย เราทำมาก่อนที่เราจะทำร้านด้วยซ้ำ
ค่ะ อ่าเออเออ
คือมันเป็นเหมือนกับได้พออยู่พอกิน ได้พอให้แบบได้มีเงินใช้ไปวัน
อืมอืม
ๆอา
อืม
แต่สิ่งที่เราได้มากกว่านั้น คือความอดทน ความพากเพียรความครีเอทิฟ
อืมใช่ ใช่
ความหาตลาด
เออถูกต้อง
อืม
แล้วก็การหาขายส่งยังไงได้บาทสองบาทถ้าวันเราขายวันละพันแพ็คแพ็คละสองบาทก็สองพันบาทละเดือนหนึ่งก็หกหมื่นบาท
ถูก จริง จริง
คนที่เป็นลูกแม่ค้าเนี่ยจะคิดอย่างนี้อะค่ะจะคิดแบบนี้คิดเร็วฉะนั้นแล้วคนที่เขาค้าขายหรือว่าเป็นประสบความสำเร็จไม่แปลกใจเลยถ้าพื้นฐานมาจากลูกแม่ค้าจะคิดเร็วเหมือนแป๊กอะจะดีดเลยปุ๊บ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 แล้วสมองมองขาดเขาเรียกว่ามองขาดภาษาภาษาขายของเออ
ถูกคิดเร็ว จริง จริง ถูก ถูก แล้วพอ พอเราไปขาย พอเราขยาย สเกล การขายใหญ่ขึ้น
เออ
ไปเป็นธุรกิจ ไปเป็นอะไรที่มันเป็นโรงงาน หรืออะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เราก็
นำมาใช้
ใช่ นำมาใช้แล้วเราเหมือนกับเราไม่ได้
เออ
สตาร์ต น่ะ
ใช่
แต่เรามีพื้นฐานของการขายอยู่แล้ว
เขาเรียกว่า
อืม
วาทศิลป์ในการเจรจากับลูกค้าทุกคนที่เป็นลูกแม่ค้าสิ่งหนึ่งต้องมีคือวาทศิลป์พูดแล้วจบพูดแล้วยังไงให้ลูกค้าเชื่อมีความเชื่อมั่นกับเราทุกคนค่ะนี่คือสิ่งที่เราเอามาใช้หมดเลย
ถูก ถูก ใช่
เนี่ยค่ะทุกคนค่ะกว่าจะเป็นเถ้าแก่กี้ในหลายคนมาสัมภาษณ์จะสัมภาษณ์แค่โรงงาน
เออ แต่คนก็ ก็จะเข้าใจว่าแบบ
เออ ฉันรวยแล้ว
ฉันเออ มาแล้วมาเป็นโรงงานเลยเกิดมาเป็นโรงงาน
มาเป็นโรงงานเลยทุกคนค่ะมันไม่ใช่
จริงไม่ใช่เล ย จริง ๆไม่ใช่เลย
นี่ค่ะทุกคนค่ะทุกอย่างคืออย่างแรกต้องขอบคุณครอบครัวที่บ่มเพาะให้เราคุ้นชินอย่างนี้ดีกว่าจากสิ่งที่เราไม่เคยคิดหรอกว่าเราไม่ชอบแต่มันคือพื้นฐานของการเป็นแม่ค้าพ่อค้าพื้นฐานการบริหารการจัดการทุกอย่างที่จะนำไปสู่เป้าหมายณวันหนึ่งที่เรามีกิจการใหญ่โตขึ้นมีโรงงานเป็น
ใช่ใช่
ซี อี โอ ยอดขายหลักล้านต่อเดือนหลายๆล้านต่อเดือนมันคือนำสิ่งพวกนี้ค่ะมาใช้
อืม
นี่คือเถ้าแก่กี้ค่ะฉะนั้นแล้วทุกคนค่ะอยากให้ทุกคนได้รู้เลยค่ะว่าทุกคนที่เดินทางสู่ร้อยล้านพันล้านทุกคนมีจุดเริ่มต้นหมดหามาจากบาทสองบาทสามบาทสี่บาทเพียงแต่ว่าเราอ่ะพัฒนาตัวเราเองเนาะพี่กี้เนาะ
ใช่ อย่าหยุดยั้ง
อย่าใช่ค่อยๆเดินค่อยๆเดินไปค่อยๆเดินไป
ขยายเป้าหมาย อืม
จนสู่เป็น ซี อี โอ เถ้าแก่กี้ผลิตแบรนด์น้ำปลาร้ารายใหญ่ที่สุดของภาคอีสานของประเทศก็ว่าได้กว่า สามพัน แบรนด์ที่อยู่ผลิตกับพี่กี้หน้าที่นี่พี่กี้มีอะไรอยากฝากให้กับทุกคนหรือว่า เอฟ ซี ของเราไหมคะที่ที่ได้ชมคลิปนี้แล้วว่า
ก็อยากจะฝากอย่างเงี้ยนะครับว่า
อ๋อ
คืออย่าคิดว่าชีวิตของเราตอนเนี้ยมันจะอยู่แค่นี้ หรือเป็นความโชคร้ายเหมือนที่ผมอะเคยคิดมาก่อน
ค่ะ อ่า อ่า
แต่ขอให้เราได้ทำอะไร ทำตรงนั้นให้มันเต็มที่
ค่ะ
แล้วมีเป้าหมายอยู่เสมอ
ค่ะ ค่ะ
และมันจะนำพาเราไปสู่ที่ดีที่สุดและดีขึ้นเสมอใน
ค่ะ
ใน
ค่ะ
เรื่อย ๆ ที่ผมมาเร็ว
ค่ะ
เพราะผม ตั้งใจทำเก็บเงินขายของเก็บเงินตั้งใจทำขยายเป้าหมายพัฒนาตัวเองอยู่เสมอเหมือนเจ๊ต๊อกแต๊กก็เป็นเหมือนกัน่ใช่
อื ม ใช่ ค่ะ อืม ใช เออค่อยๆไป ทุกคนค่ะ เวลาเรามองมาถึงจุดเริ่มต้นเนาะ เราจะรู้สึกภูมิใจเนาะ
จร
เหมือนมันิลังอนุเทือทุกคนนะ
ง
เหมือนวันเนี้ย เหมือนเราอ่ะ เหมือนพี่กี้อ่ะ เรามาอยู่จุดเริ่มต้นได้มาสัมภาษณ์แล้วมาอยู่จุดเริ่มต้นที่เราก้าวไปสู่เงินหลักล้านอ่ะ
อืม อืม
เราจะรู้สึกว่ามันคือเวที เวทีที่จุดเริ่มต้น เวทีแห่งการหยุดเดินขอเอ้ยเวลาเวทีที่ของการก้าวเดินของเราอ่ะ เราต้องหัดเดินจากตรงจุดนี้
ใช่
เราถึงจะไปสู่จักรวาลนะคะ
จริง
ทุกคนค่ะ ฉะนั้นแล้วใครดูคลิปนี้แล้วนะคะ
ใช่
อยากให้ทุกคนมีพลังมีแรงบันดาลใจในการที่เราจะต้องทำในหนึ่งอาชีพ
มีกำลังใจ อืม
ขอให้เราทำด้วยความตั้งใจ เราเชื่อมั่นค่ะว่าทุกคนน่ะทำสำเร็จ แต่ค้นหาตัวเองให้เจอ เราโชคดีเนาะที่เราค้นหาตัวเองเจอเร็วๆ
ใช
ถูกไหมถูก่ไหม
อืม
เออมันมันไม่สามารถลอกเลียนแบบกันได้เนาะใช่ไหมหรือใช่ไหมพี่กี้
ใช่ขนาดเขาแบบบางคนก็คิดว่าเป็นเป็นแม่ค้าเนี่ยเป็นแม่ค้าขายขายส้มตำ
เออ ใช่ เออ
มันจะรวยได้ยังไงก็ดูยกตัวอย่างอย่างเจ๊เนี่ยเจ๊ก็ประสบความสำเร็จจากการทำส้มตำ
มันจะรวยใช่ ใช่ ใช่ ใช่
ถูกไหมครับอืมเพราะฉะนั้นทุกอาชีพมันมีความสำเร็จอยู่ในนั้นเสมออ่ยากขอให้เราตั้งใจทำโฟกัสเป้าหมาย
ใช่ ใช ใช่ ค่ะ
กัดไม่ปล่อยแล้ววันหนึ่งมันจะเป็นของเราแน่นอน
ใช่ ที่สำคัญต้องอดทนเนาะใช้คำว่านี้มาก
อดทนใช่
อดทนแล้วคำว่าอดทน อดทนอดทน
เขาเรียกว่าเครื่องต้องครบ
เออ <laughs> แล้วใช้คำว่าอดทนมากเออทุกคนค่ะ
ของมันถึงจะมา
อดทนแล้วก็ต้องขยันด้วยตื่นเช้า
เออ อืม
ขยันอดทนแล้วก็แบบเวลาเจอปัญหาก็ต้องมีสตินะคะ ทุกคนค่ะนะคะ นี่คืออีกมุมมองหนึ่งของเถ้าแก่กี้ หนูเชื่อค่ะว่าหลายๆคนแล้วที่ดูคลิปนี้จะรู้สึกแบบได้พลังงานบางอย่างที่มากล้นเปี่ยมล้น แล้วมีกำลังใจในการต่อสู้ต่อไปในวันข้างหน้านะคะวันนี้นะคะต้องขอบคุณเถ้าแก่กี้ให้เรามาบุก
ใช่ใช่ ขอบคุณเจด้วย <laughs>
เออหมากบูด้วยนะคะ อย่าลืมใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้เจ๊ต๊อกแต๊กและเถ้าแก่กี้อำลาพาจากไปก่อนพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ